สวัสดีค่ะแม่แม่แอดมินกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเลยค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ตามต่อแนวทางลาวพัฒนากันเลยเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ คลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณรวมทุกเซียนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้รวมลาวพัฒนา 4สำนักนะคะ ปู่สังขะพ่อกม10แม่นางแล้วก็แม่ FC แล้วก็จะมีเลขเด่นแอดมินแจมนำเด้อค่ะเด้อในคลิปนี้ สำหรับงวดที่ผ่านมาหมานบอท่านผู้ชมขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อท่านแรกปู่สังขะเด้อค่ะเด้อป้าท่านผู้ชม ปู่สังขะเข้าประกบคู่3งวดติดละท่านผู้ชม เลขเด่นแล้วก็ประกบคู่3งวดติดแล้วล่าสุดงวดที่ผ่านมาเด่น789ประกบคู่79ตรงๆนะคะท่านผู้ชมมีพ่อแม่พี่น้อง FC ลงทุนน้ำปูบ่ท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของปู เข้ามา3งวดติดแล้วนะคะสำหรับประกบคู่แต่ว่าเลขเด่นนั่น เดินดีเด้อค่ะเด้อเดินโดนจังสิลดท่านผู้ชมสำหรับแนวทางปู่สังขะ งวดที่ผ่านมาเจาะแตกไปที่79ตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้ตามต่อกันเลยนะคะ เลขวินเด่น4 5 6 8 9 0เด่น4 5 6นะคะประกบคู่48 49 40 58 59 50 68 69 60วิ่งฟันรูด4นะคะ สายวิ่งสายรูดปู เจาะรูด4นะคะเด้อคุณพ่อคุณแม่ มือนี่ปู ฟันรูดเจาะ4นะคะแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ต่อมาแม่นางป้าท่านผู้ชม แม่นางเลขวิน4ตัวแตก เลขวิ่งเข้า7กับ4ท่านผู้ชมสายวิ่งสายรูดแม่นาง ยินดีนำเด้อค่ะเด้อสำหรับ ท่านใดที่ตามแม่นางเนาะค่ะเนาะประกบคู่ แตกไปที่97ตัวกลับนะคะ งวดนี้ตามกันต่อเลยนะคะ เลขวิน 259360 เลขติดเด่น478เลขวิ่งเด่น6กับ2ประกบคู่96 56 26 22 4ตัวมี1478 5930นะคะ ต่อมาพ่อกม10พ่อกม10งวดที่ผ่านมา ประกบคู่หลุดเด้อท่านผู้ชม เข้าที่เลขเด่นนะคะ เข้าเด่น7ท่านผู้ชม ประกบคู่ชุดเต็ม หลุดนะคะชุดตัดกันหลุดท่านผู้ชมเพราะว่า ชุดนี้เป็นชุดเด่นนะคะดึงออกมาจากชุดเต็ม หลุดนะคะ งวดนี้นะคะ ชุดเด่นพ่อกม10นะคะได้เด่น5กับ6เน้นเจาะไปที่เด่น5นะคะ ประกบคู่มี5 6 9 5 9 6 1 5 3 5 7 5 5 7 1 6 1 7 5 5นะคะ บนล่างตรงๆนะคะท่านผู้ชมบนล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะคะแผ่นนี้เป็นชุดตัดเด้อท่านผู้ชม10คู่บนล่างตรงๆนะคะ ต่อมาจะเป็นชุดเต็มนะคะ แผ่นนี้เป็นชุดเต็มนะคะแอดมินเขียนใส่ กระดาษ A4 ตัวใหญ่ๆให้ท่านผู้ชม ของพ่อมันจะโตน้อยพ่อแม่พี่น้อง FC แนมบ่เห็น ชุดเต็มบนล่างตรงๆพ่อกม10นะคะ ต่อมาจะเป็นหลัก10หลักหน่วยพ่อกม10แล้วก็เหล็กเด่นแอดมินเด้อค่ะเด้อ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดที่มีโชค นำเซียนทางช่องแล้วนะคะเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมเซียนทางช่องแอดมินเด้อค่ะเด้อพ่อกม10แม่นางแล้วก็ปู่สังขะนะคะทุกๆเซียนท่านผู้ชม อย่าลืมเซียนทางช่องเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่จะโอนค่าน้ำชากาแฟสมุดปากกาให้เซียนทางช่องเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแม่แม่พ่อพ่อแคปหน้าจอได้เลยนะคะแอดมินบ่โชว์โดนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะผิด กฎชุมชนทางช่อง YouTube นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เด้อค่ะเด้อ ต่อมากันเลยเนาะค่ะเนาะจะเป็น หลักสิบนะคะ หลักสิบหลักหน่วยบนล่างพ่อกม10 หลักหน่วยบนล่างพ่อกม10นะคะ งวดที่ผ่านมาเลขพ่อเข่าอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่า ประกบคู่กันบ่ได้ไปคนละทางท่านผู้ชม หลักสิบหลักหน่วยของพ่อมาอยู่แต่ว่าประกบคู่กันบ่ได้เด้อค่ะเด้อ งวดนี้นะคะได้เด่น4 5 6 7 9นะคะสำหรับหลักหน่วยนะคะ เด่น4 5 6 7 9นะคะ ต่อมาเป็นหลักสิบนะคะ หลักสิบงวดนี้ได้เด่น1 3 5 7 9นะคะ หลักสิบบนล่างนะคะ ต่อมาเลขเด่นตารางนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมามาตั้ง3ตัวท่านผู้ชมเด่นตารางแอดน้อย4 9 5งวดนี้นะคะได้เด่น8 2 3 7นะคะ ไม่มี4ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูก8 2 3 7นะคะ ต่อมาเป็นสายรูดเด้อค่ะเด้อ สายรูดเดินดีเด้อท่านผู้ชม2ตัวมา1ตัวหรือมาทั้ง2ตัวนะคะ ล่าสุดงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เด่น7งวดนี้นะคะตามต่อ สายหูด ลาวพัฒนานะคะได้เด่น5รอง4นะคะ สำหรับชุดนี้เป็นเลขเด่นลาวพัฒนา3ตัวติดเด้อค่ะเด้อ3ตัวติดลาวพัฒนาไปได้ทั้งบนและล่างนะคะล่าสุดงวดที่ผ่านมาเข้าที่เด่น4นะคะงวดนี้ได้เด่น980นะคะ ต่อมาท่านผู้ชมรวมเลขเด่นทั้ง7สูตรนะคะท่านผู้ชม ป้าท่านผู้ชมล่าสุดงวดที่ผ่านมา รวมเลขเด่น7สูตร เข้าทุกสูตรนะคะท่านผู้ชมเข้าหมดเลยท่านผู้ชม รวมเด่น7สูตรท่านผู้ชม สำหรับหลักร้อยเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เขามาใหม่เนาะค่ะเนาะ หลักร้อย เน้นที่หลักร้อยนะคะท่านผู้ชมแต่เป็นเลขเด่นเดินดีได้ทุกหลักนะคะ แอดมินว่างมาโดนละเด้อท่านผู้ชมแอดมินบ่ได้เปลี่ยนชื่อออกให้ สิว่างไว้เป็นหลักร้อยคือเก่าท่านผู้ชม ตอนแรกๆเป็นหลักร้อยท่านผู้ชมเป็นหลักร้อยที่เดินดีมากนะคะ เดินดีเป็น10งวด หลังๆมาบัดที่นี่ท่านผู้ชม กะหลุดเนาะค่ะเนาะหลุดจากหลักร้อยได้ท่านผู้ชม หลุดจากหลักร้อยแต่ไปเข้าที่หลักสิบหลักหน่วยแทน แอดมินก็เลย ว่างท่านผู้ชม แต่ก็ย้ำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคลิปนั่นละท่านผู้ชมว่าให้เน้นไว้ที่หลักร้อยแต่เดินดีได้ทุกหลักนะคะ เป็นเลขเด่นที่เดินดีมากท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา4ตัวแตก งวดนี้ท่านผู้ชมตามต่อนะคะ รวมเด่น7สูตร เด่นเดินดีได้เด่น890 เลขติดย่านเด้ท่านผู้ชม แอดมินย่านเลขติดหลุดเด้ท่านผู้ชม ให้ระวังมา 2-3 งวดแล้ว แต่ว่าบ่ยอมหลุดท่านผู้ชม เลขติดนะคะได้เด่น2 9 6 2ตัวมา1ตัวได้เด่น4กับ8นะคะ2ตัวสูตรที่2 3กับ4ท่านผู้ชมคะ2ตัวสูตรที่2นี่กลับเข้ามาแล้วดิ กลับเข้ามาแล้ว ไม่มาด้วยกันได้ เด่น5กับ0นะคะ5กับ0นี่ท่านผู้ชม5005เป็นเลขดับคู่บนล่างนะคะแต่เป็นเลขเด่นที่มาได้นะคะแต่จะไม่กอดคอกันมาก็คือ0กับ5นะคะ หลักร้อยได้เด่น3 4 5ไปได้ทุกหลักนะคะท่านผู้ชมเน้นไว้ที่หลักร้อย แต่เดินดีได้ทุกหลักนะคะ แม่ FC ไม่ออกนามได้เด่น4 5 6นะคะ ท่านผู้ชมคะ เลขเด่นสายโหดแอดมินเด่น5รอง4ทางเดินของเลขตอนนี้อยู่ที่เลข4สายวิ่งสายรูด วิ่งฟันรูด4นะคะแอดมินฟันรูด4เพราะว่า เลข7สูตรนี่มันเด่น4เด้อท่านผู้ชม2ตัวมา1ตัวได้เด่น4นะคะ2ตัวสูตร2ได้เด่น4 4 4 4 4มันชนกัน4สูตร5 5 5มันชนกันอยู่3สูตรนะท่านผู้ชม2ตัวสูตรที่2เนี่ยท่านผู้ชม กลับมาเดินแล้วนะคะถ้าสูตรเดินต่อเด้อท่านผู้ชม สูตร2ตัวสูตร2นี่ ถ้าสูตรเดินต่อ ล่าสุดงวดที่ผ่านมาเข้าตัวที่2มันบ่ท่านผู้ชม ทางเดินของเหล็กอยู่ตัวนี้เด้อค่ะเด้อก็คือ4นะคะ วันนี้แอดมินเจาะวิ่งฟันรูด4นะคะ มักน้ำบอท่านผู้ชมวิ่งฟันรูด4พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปหน้าเจอกันอีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชม สรุปลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีเฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ